เธอจะไปกับเขา <laughs> หลายช่าง ได้ไหม
คล้ายๆปลาป่า
นี่เราตกไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมนี่ หมายของเรา ที่เดิมที่เก่า นี่เสียนะครับ เสีย ทำเบ็ดอยู่นะครับ หัวน้ำลงนะครับเดี๋ยวเราจะตก โอ้ยตอดไว้ฝั่งนู้น ปลาเล็กมั้ง นี่ดูเสียนะครับ
เสียบ้าวันนี้ไม่ใช่ปลาที่เสีย
ยังไม่ใช่ปลาเลยได้แค่สองตัวเล็กๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้อยู่ยาวเลยเดี๋ยวรอน้ำขึ้น สามโมงใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวรอ มาดูตรงที่เราตกนะครับผม เมื่อเช้านี่ก็เราตกฝั่งนู้นนะครับผมก็ออมมาฝั่งนี้นะครับ น้ำลงนะครับผม เดี๋ยวรอน้ำขึ้นอีกทีนึงนะครับผม นี่เราวางเบ็ดก็จะประมาณนี้นะครับผมลุยโคลนนะครับผม เตรียมพร้อมนะครับผม นี่เราวางเบ็ดไว้แบบนี้เลยนะครับผม ตอนนี้น้ำยังลงอยู่นะครับ อีกสักพักหนึ่งน้ำจะขึ้นแล้วนะครับผม ก็จะลุยโคลนแบบนี้นะครับผม ตกปลามันไม่ง่ายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ได้ปลาข้างๆหลายตัวแล้วนะครับผมได้ปลาดุก สองตัวนะครับ แล้วก็ปลาเล็กๆหลายตัวนะครับ อีกสักพักนึงก็น้ำจะขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ เรามาลุ้นกันต่อนะครับผมว่าจะได้ตัวอีกไหมนะครับ ก็วิวก็จะประมาณนี้นะครับ มาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับนี่บ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะครับผมก็ ชิวๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานด้วยตกงานก็ตกปลาเล่นๆไป ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละออกมาก็มีความสุขสนุกนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับอีกพักหนึ่งก็น้ำจะขึ้นแล้วนะครับ เราจะใช้เบ็ดสองตานะครับผมผูกแบบนี้เลย ก็ตกปลาเล็กๆนะครับผมไม่ใหญ่มากนะครับผม อยู่ในคลองก็ ปลาไม่ใหญ่มากนะครับผม ก็เหยื่อกุ้งนะครับ เหยื่อกุ้งกุ้งตายนะครับผมเมื่อเช้านี่ก็ เพิ่งทอดแหมานะครับผมก็ตก มานี้นะครับผม ใส่เล็กๆพอนะครับผมก็ปลาไม่ใหญ่มากนะครับ โยนไป ตุ้ม ตอนนี้ก็น้ำเริ่มขึ้นได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ตกเย็นแล้วนะครับ ประมาณห้าโมงแล้วนะครับผมอีกสักพักหนึ่งก็มืดแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ได้ปลา หลายตัวเหมือนกันนะครับผมปลาดุกไซส์โลตัวหนึ่ง ครึ่งโลตัวหนึ่งแล้วก็มีแต่ปลาดุกเล็กๆแล้วก็ปลา ข้างฝายประจวบพวกนี้ก็หลายตัวเหมือนกันนะครับผม ก็ ตกเล่นๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่มีงานก็เลย ตกเล่นๆนะครับผม ชิวๆนะครับผมนี่ตกเย็นละ อีกสักพักนึงก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมชิวๆไป เพื่อนผมอีกคนนึงก็ไปทอดแหอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเนี่ย ผมตกอยู่คนเดียวนะครับผมสี่คัน วันนี้ทอดแหได้กุ้งตัวใหญ่นะครับผม เกือบสองกิโลนะครับผมเมื่อกี้นี่เขาทอด มานะครับผม ข้างๆตัวใหญ่นะครับผมวันนี้ น้ำข้างๆโอเคมีกุ้งเยอะเหมือนกัน ส่วนผมว่าตกปลา <laughs> ไปเราลุ้นต่อไปอีกสักพักหนึ่งก็กลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมง จะครึ่งแล้วนะครับผม เราจะกลับบ้านนะครับก่อนมืดนะครับผมปลากระเบนตัวเล็กๆหลายตัวเลย <laughs> สี่ตัวเรามาดูปลา เดี๋ยวเรามาดูอีกชิ้นนึง อ่ะนี่ดูปลา นี่เต็มถุงเลยนะครับผมโอ้โหเกือบสองโลนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วเตรียมตัว น้ำก็ เริ่มขึ้นพอดีเลยนะกำลังหมานเลย มืดแล้วกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ วันหลังนะครับ มาดูเราได้ปลากันนะครับผม กลับมามืดเลยนะครับผม เป็นปลาดุกไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์โล นี่ปลาดุกไซส์โลตัวหนึ่งแล้วก็ครึ่งโล อีกตัวนะครับหลายตัวแล้วก็ตัวเล็กหลายตัวนะครับผมแล้วก็มีปลาเก๋าปลากระเบนเล็กๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม